HBAN 1001ถึง1005 นะคะ จะเป็นเสื้อชั้นในของตัวรุ่นดุมๆนะคะ ดันทรงเปลี่ยนคัพเลเวล4นะคะ ทรงครึ่งเต้านะคะ แล้วก็ฟองน้ำจะเป็นแบบหนาๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีโครงนะคะ ไม่มีโครงฟองน้ำนะคะ มีความหนาจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะคะ เป็นทรงครึ่งเต้า ตัวนี้หน้าเต้าเขาจะเป็นแบบไม่ลึกมากนะคะ เวลาสวมใส่แล้วนะคะ หน้าอกไม่ค่อยอาเท่าไหร่นะ ตัวสายนะคะ เย็บไปเลยติดกับตัวเสื้อจ้ะ แล้วก็ตัวขอบข้างนะคะ จะเป็นแบบขอบเย็บตะเข็บนะคะ ใส่นานกระชับแน่นทนนะคะ ตะขอจะเป็น2ตะขอแบบนี้เลยจ้ะ ราคาตัวละ 199 บาทเท่านั้นนะคะ ไซส์ที่มีณขณะนี้นะจ๊ะ ไซส์ที่มีณขณะนี้นะคะ จะมีตั้งแต่คัพ A คัพ B คัพ C นะคะ ระบบ 32 34 36จ้ะ 32 34 36 นะคะ สีเนื้ออ่อน สีเนื้อ สีดำนะคะ แล้วก็สีเนื้อเนาะ มีสีเนื้อ สีเนื้ออ่อนนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยราคาตัวละ 199 บาทเท่านั้นนะคะ SABINA 4 SABINA แท้เลเวล4นะคะ ตัวนี้